สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคูสุคนมาพบพอกันอีกแล้วกับสาวลาวในสวีเดน มื้อนี้ได้กัน เฝอพ่อแม่พี่น้องหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ อืมหาแต่เฮ็ดแล้วไม่ไหม เฝอเนื้อเปื่อย นี่ อืมเต็มถ้วยเลย <laughs> คืออยากกินเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม นี่สดน้ำมันฮ้อน อากาศหนาวๆสดน้ำมันฮ้อนมีแฮง บัวแจ้งเด้มืดฟ้าครึ้มอยู่หมดมือแหละ นี่ผักกับก็มี ถั่วมีมักถั่วมีสลัด แล้วก็มีนี่ผักหอมลาบ ใบสะระแหน่เนาะ แล้วก็มี ผักบัวละพาผักกับ ของเข้ากัน กินกับเฟอแล้วก็มี ชุ่งกะปิ ของแซ่บของมักเนาะ อืม นี่เอามาไว้ข้างนี้เออ โอ้ <laughs> เดี๋ยวต้องได้หา ท่ากินดีๆเนาะมันอันนั้น นี่ มามากินน้ำกันพ่อแม่พี่น้องสดน้ำมันฮ้อนกันเด้อ อืม อืมแซ่บ มาเด้อมากินน้ำกันเฮ็ดเองกินเองแซ่บใส่เครื่องหลายๆ <laughs> อันไปได้กระดูกหางงัว มาจากซูเปอร์มาร์เก็ต อืม อืม คันอยู่บ้านเขาเนาะ มักเผ็ดอ่อนๆ คุยกับปิ อืม อืม แซ่บ ของกินขึ้นอยู่กับผู้หมักเนาะ <coughs> น้อง บักเผ็ด ลงพิษหูคอ <laughs> ผู้ใดเคยเป็นเนี่ย ซดน้ำแกงแล้วสมัคร มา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 ต่อจ้า ขอโทษขออภัยเนาะ อืม แซ่บ มักกินอันเป็นเส้นๆนี่ มากมัก กะปิ อืม ที่สุดของความแซ่บ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเฟอนะ เพราะว่าเราต้มหางงัวไปเปื่อยกระดูกหางงัวนัวๆแซ่บ เฟอลาวเนาะ แซ่บ เมื่อวานไป ดื่มเบียร์อยู่อันในเมือง เมาหน่อยนึง เมื่อก่อนไปกิน งานคริสต์มาส กับอัน ห้องการเนาะ กับบริษัทนั่นแหละ เมาคัก ตื่นมาไปเฮ็ดเวียกได้อีก ไปห้าโมงห้าโมงแลง กลับมากับประมาณเที่ยงคืน นอนตื่นมาสี่โมงเช้าไปเฮ็ดเวียกอีก เลิกบ่ายสอง เฝออยู่ลาวนะแบบนี้แหละอืม <laughs> คือบ้านแหละเนาะเฮามักกินเฮาเคยกินมาแต่น้อย พอมาอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศกับต้มกินเอง กับพยายามต้มเฮ็ดให้มันคือ อยู่บ้านเฮาให้ได้หลายที่สุดมันจึงแซ่บ มักกินกะปิยี่ห้อนี้บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นนะ <laughs> นัวดี บ่เค็ม บางยี่ห้อ เค็ม กระแดง กะปินะ ให้อยู่บ้านเขาเนาะ อืม คิดบ่ออกก็กินหยังกินเฝอ อยู่บ้านเขาเดี๋ยวนี้ถ้วยหนึ่งสามสิบพันเลยเด้อเฝออะ ถ้วยน้อยสามสิบ ถ้วยใหญ่สี่สิบ มีมีหลายขนาด อืม ใบโหระพา มักเผ็ดแห้งมักเผ็ดเจียวก็เจียวเอง กระเทียมก็เจียวเองเฮ็ดเองหมด บ่ได้เฮ็ดเองก็มีแต่ เครื่องปรุงแล้วไป อยากกินหยังก็ต้องได้เฮ็ดกินเองอยู่นี่นะ มาอยู่นี่นะเริ่มจะเข้าปีที่สอง รู้สึกว่าเริ่มชินกับอากาศ กับหลายๆอย่างอืมอาหารการกิน บ่คือมาตอนใหม่ๆมาใหม่ๆนี่โอ้ย หายากแนวอยู่แนวกินหั้นนะอืม อืม อยู่บ้านเขาเนาะของอยู่ของกินอีหยังก็แพง เงินเดือนพัดน้อยค่าครองชีพพัดสูง อืมทั่วหมดแล้ว โอ้ยยังยังยัง อยู่สวีเดนก็ค่าครองชีพสูง อิหยังก็แพงของอยู่ของกินนะ แพงแพง แต่ว่าเงินเดือนเขาก็สูงเงินเดือนบ้านเขา คันคิดเป็นเงินบ้านเขาเนาะ แต่ว่าอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกเนาะ <laughs> บ้านเฮานะ ม่วน อยู่บ้านเฮาหั่น แบบ ย่างกายหน้าเฮือนเขากินข้าวเขาก็เอิ้น อืม คันคืออยู่สวีเดนนี่ เขาเจ้าจะบ่เอิ้นกันกินข้าวเด้ เห็นเขาออกข่าวหั่นว่า ลูกของหมู่มาเฮือน แล้วฮอดเวลากินข้าวเขาก็เอิ้นแต่ลูกเขาไปกินข้าวแต่ว่าลูกของหมู่นะ เอ้ย หมู่ของลูกหั้นนะบ่เอิ้น ฮอดเวลานั้นคือต้องกลับบ้านแต่บ่กลับบ้านก็นั่งอยู่ในห้างถ้าจะเล่นต่อ เขาก็ไปกินข้าว ประมาณนี้นะ อยู่บ้านเขาหั่น ดีที่สุด เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กัน มีน้ำใจ ฝรั่งบางคนก็บ่ได้มี น้ำใจเด้อฝรั่งบางคนนะอืม บางเทื่อเขาซอยเหลือเขา เขาก็พัดบ่ได้คิดว่าเขาจะซอยเหลือเราเดะ บางคนน่ะ บางคนก็ ดูถูกคนต่าง คนต่างประเทศเนาะที่ย้ายมาอยู่ประเทศเขาจังซี้นะ ก็มี แบบดูถูกบูลลี่จังซี้หั้นนะอืม แต่ก็สร้างมันเถอะเนาะเราได้มาอยู่แล้วเราก็เฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ เพราะว่าอยู่ไผอยู่มันเขาก็บ่ได้เอาข้าวมาให้เรากิน แต่ว่าฝรั่งบางคนเขาก็นิสัยดี อืมมีน้ำใจ โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละ มื้อนี้มากินเฝอ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักคุยกะปิ รอไปเฮ็ดกินตามได้เด้อนี่ ถ้าผู้ใดมีมักเผ็ดดิบหั้นนะ เอามาจิ้มกะปิอีกก็ได้เนาะก็แซ่บคือกันอันนั้นก็ แต่ว่ามักเผ็ดอ่อนน่ะจะบ่เผ็ดมันจะแซ่บอีกแบบนึง แต่ว่ามักเผ็ดอันที่ว่ามัน มันแก่แล้วหั้นนะมันบ่แซ่บมันเผ็ดโพด โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวในสวีเดนเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว บ๊ายบาย